อดีตผู้จัดการโรงงานทิ้งเงินเดือนกว่าครึ่งแสน พลิกฟื้นพื้นที่ทำนาข้าวของครอบครัว ให้กลายมาเป็นนาข้าวอินทรีย์ ลดละเลิกการใช้สารเคมีทุกอย่าง และพัฒนาต่อยอดแปรรูปข้าวด้วยการนำนวัตกรรม ผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่น จนกลายมาเป็นข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่อัดเม็ดผสมโกโก้ เจ้าแรกของไทย ตอบโจทย์คนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัยค่ะ เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว หรือ BCG โมเดล ที่มีเป้าหมายปรับเปลี่ยนระบบการเกษตรของประเทศไทยสู่ 3 สูง คือ ประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง และรายได้สูง ด้วยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมผสานภูมิปัญญา ยกระดับผลผลิตเกษตรสู่มาตรฐานสูง ครอบคลุมทางด้านโภชนาการ ความปลอดภัย รวมถึงระบบการผลิตที่ยั่งยืนทำให้เกษตรเป็นอาชีพที่สร้างรายได้สูง คุณปรีดาธพันธ์เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเกษตรนิวเจนจังหวัดชัยนาท เจ้าของบริษัทออริจิไรซ์จำกัด หันหลังจากงานประจำกลับมาทำนาแบบอินทรีย์ที่บ้านเกิด โดยเริ่มจากพื้นที่ 4 ไร่ ใช้การตลาดนำการผลิตทำให้การปลูกข้าวครั้งแรกประสบความสำเร็จค่ะ
เราก็ทำอินทรีย์เลย โดยคือหักดิบเลยคือเคมีไม่ใช้เลย พอเริ่มทำนาแล้วเราก็ใช้โซเชียลใช้ Facebook ว่าเอ้ยประกาศตัวเลยว่าเราทำนา กลับมาทำนาอินทรีย์นะ แล้วมันก็มีช่วงจังหวะนั้น มันก็มีโครงการผูกปิ่นโตข้าวเกิดขึ้น ก็ทางอาจารย์ที่ติดตามเราก็บอกเฮ้ยปีดาไปสมัครเป็นเจ้าบ่าวโครงการนี้สิสมัครผูกปิ่นโตข้าว เราก็เลยได้ไปเป็นเจ้าบ่าว ผูกปิ่นโตข้าว ลำดับที่ 22 ของประเทศทำข้าวยังไม่ทันออกรวงเลย เราโพสต์ไปเราทำนาแล้วเขามาตรวจแปลงมาอะไรเงี้ย ก็คือได้มาตรฐานของผูกปิ่นโตข้าว รับรองว่าของเราเป็นอินทรีย์ระยะปรับเปลี่ยนระยะอะไรเงี้ย ก็มีลูกค้าสั่งจองข้าวล่วงหน้า
จากนั้นได้ออกร้านจำหน่ายข้าวอินทรีย์ มีโอกาสได้พบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่ให้คำแนะนำว่า จากนี้ไปจะมีเกษตรกรรุ่นใหม่มากขึ้น ดังนั้นการจำหน่ายข้าวควรมีความแตกต่าง วันนั้นทำให้จุดประกายทางความคิด เดินหน้าเสนอโครงการเพื่อขอรับทุนสนับสนุนการวิจัยเชิงพาณิชย์ในสินค้าเกษตร จนกลายมาสู่ข้าวกล้องงอกไรซ์เบอร์รี่อัดเม็ดค่ะ